เขาตังพ่อ
อยากขึ้นอยากลงน้ำด้วยแน่ๆเลย
นู่นอุ้มขึ้นมาดิ
อืม แหมเชื่องมากขนาดนั้นเลยนะ
พะโล้เขาก็ไม่ว่าใช่ไหมอยู่ด้วยกันได้
เชื่องเขาไม่กัด
อยู่ด้วยกันได้
ถามพี่เขาว่าที่เขาอยู่ตรงไหน
นี่ดีกว่า สีสวย
นี่ก็ตามใหญ่เลย
โอ้ยนี่อะไรอะคะนี่ตัวอะไรคะเนี่ยู
หม
อูด
หมู หมูบินหรือเปล่า อ๋อน้องเขาจะอุ้มแล้วอะ
อ่ะอุ้มเลยลูกอุ้มเลยอุ้มเลย
อุ้มอุ้มมาใส่อ่างอุ้มไม่ใส่อ่าง
อ่ะอุ้มเลยลูก
ระวังระวังพะโล้
ไหวเปล่าอุ้มไหวเปล่า
เอออุ้มไม่ใส่อ่าง
อ๋อ
อุ้มไม่ใส่อ่าง
อุ้มเลยลูกอุ้มเลย
อุ้มเลยอุ้มอุ้ม
อ้าว
อุ้มไม่ไหว
อุ้ม
ลองดูสิอุ้มเลยอุ้มช้อนทั้งตัวเลย
อุ้มไม่ไหว
ไม่หนักหรอกลูก
เออเขาไม่หนีเห็นไหม
แหม
เขาจนมุมไงเขาเลยไม่หนี
อุ้ม อุ้มใส่อ่างเลยลูก
หิ้วปีกหิ้วปีก
เอาดิลูก
อ๋อแค่นั้นรู้สึกว่าตัวเองจนมุมแล้ว
อุ้มใส่อ่างเลย
จนมุมเลยนั่ง
อืมแหม
อุ้มใส่อ่าง
ไม่อยาก
อุ้มอุ้มข้างหน้าสิ
หนักน้องบอกหนัก
ไม่ไหว
อุ้มข้างหน้าสิลูก
หนัก
มาแล้วมาแล้วพะโล้มาแล้ว
ไหนไหนไหนมา
ไอโลได้ไอโลได้ไอโล
โลพร้อมฉก อืม
โยนเลย
นานนานอยากลงอยู่แล้ว
เอ้ย
ดูดิอยากลงอ่ะ
ระวังนะตีนะไอ้นี่ตีน้ำแรง
อยากลงอยู่แล้ว
โอ้
โอ้ ดูดิ
ย นี่คืออยากลงมากอ่ะ
เนอะยิ่งกว่าเจ้าลูซี่อีก
เออน่ารัก
น่ารักตัวหนักอะตัวหนัก
ไม่น่าล่ะไปหน้าไปจ่อ
เออ
เออหนักหนักน้องบอกไม่ไหวไม่ไหว
จริง
ตัวหนักเหรอ กี่โล
น่าจะสอง
เกินห้าปะ
คงหลายโล
ไม่ถึงไม่ถึง
เหมือนอินดี้
สามโลอะ
โล4 โล
ว้าฉันว่าต้องเกินว่า
นั่นไง
นี่สองสามโล
เออ น่ารักน่ารักนะคะ
สามโล พะโล4 กิโล
นู่นก็บอกอ๋อ
อันนี้น่าจะ2 โลกว่าอันนี้โลกว่า
ก็คือทำให้รู้ไปเลยว่าอยากลงมาก
นี่เรามาถามน้ำหนักทำไม
มันอืดเยอะเปลี่ยนน้ำวันเดียวน้ำมันก็นี่ละ
อ่า
อืม
ลูซี่บอกถามน้ำเรื่องอย่าถามเรื่องน้ำหนัก
อ้าวอ้าวอ้าว ไปไล่จับหางไปไล่จิกหางพะโล
เขาไม่
ลงน้ำแล้วสนุกใหญ่เลย
ให้ยุ่งกับลิซ่า
เอ้าเหรออ๋อห่วงเหรอคะ
ห่วงแต่เขากลัวลิซ่านะ
อ๋อหมายถึงว่าห้ามพะโลยุ่งกับลิซ่า
ห้ามไปโลยุ่ง
ดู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 เขาดูเขา
อ๋อห้ามพะโลยุ่งกับลิซ่า
อุ้ยลอยอยู่น่ารักเลยเนาะ
เขามีแบ่งพรรคแบ่งพวกกันแหละ
เหมือนกระทงเลยอ่ะเหมือนลอยกระทง
ลอย
เออลอยอยู่
ลอยกระทงหัวล้อใหญ่เลย
เหมือนไม่ลูกเหมือนเราลอยกระทงเลยเราไม่ต้องไปลอยที่อื่นเราก็เอาพวกเนี้ยลอย
โหลอยกระทง
ลอยในอ่าง
ปะ
เอ้ยพะโล้